สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะนำเสนอขนมไทยอย่างหนึ่งนะคะ เรียกว่าข้าวปัดนะเพชรบุรีเรียกว่าข้าวปัดนะคะ บางที่ จะเรียกว่าข้าวต้มลูกโยนนะคะ หรือข้าวต้มหางนะคะ สังเกตเนาะมีหางยาวๆเรียกข้าวต้มหางนะคะ แต่เพชรบุรีเรียกว่าข้าวปัดนะคะ ก็มีส่วนประกอบเป็น ข้าวเหนียวนะคะ มีมะพร้าวน้ำตาลนะคะ เอาไปผัดรวมกันเนาะแล้วก็ใส่ถั่วนะมีถั่ว อันนี้เป็นของเพชรบุรีใส่เป็นถั่วเขียวนะถั่วเขียว ปอกเปลือกกระเทาะแล้วนะไปผัดรวมกันแล้วเอาไปนึ่งนะนึ่ง นะห่อด้วยทาง ใบมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะออกเป็นสีขาวๆแบบนี้ บางทีถ้าไปเจอที่ห่อที่มันเข้มๆแสดงว่าเขาใช้ ใบมะพร้าวที่ แก่นิดนึงนะสีมันก็ออกเป็นเข้มๆนะคะ ตามความเชื่อของชาวพุทธของเรานะคะ ไอ้ขนม ข้าวปัดเนี่ยเพชรบุรีเรียกว่าข้าวปัดนะคะ ก็คือว่าใส่แล้ว ข้าวปัดก็คือปัดโรคปัดภัย ปัดเสนียดจังไรให้มันออกไปนะคะ แล้วส่วนหางนะคะ ส่วนหางที่ยาวๆเนี่ยเอาไว้ตามความเชื่อสมัยก่อนตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ได้เสด็จกลับจากชั้นดาวดึงส์นะกลับมาโปรด พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่รอตักบาตรนะคะ ในช่วงออกพรรษาก็ คนเยอะนะคะ เข้าไม่ถึงนะก็ทำให้หางยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาโยนใส่บาตรนะคะของพระองค์นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้โยนแล้วนะคะ ก็ ใส่กับชุดนะใส่บาตรเลยหยิบใส่บาตรเดี๋ยวนี้พระท่านก็ เดินมาโปรดใกล้ๆนะคะ เราก็ใส่บาตรหรือไม่บางที่ก็จัดโดยใช้วิธี รวมเข้าไปในชุดที่จะถวายพระด้วยนะคะ ก็ลองหาชิมกันได้นะคะ แต่ว่าบางบ้านนะคะ เมืองเพชรบุรีเนี่ยเป็นเมืองขนมนะ ขนมหวานเยอะนะคะ ก็ช่วงเทศกาลออกพรรษาก็เราก็จะเห็นขนมชนิดนี้เยอะเลยนะคะ เพชรบุรีเรียกว่าข้าวปัดนะคะ ถ้าไปถามหาซื้อว่าเป็นข้าวต้มลูกโยน คนเพชรบุรีอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่มี <laughs> มีแต่แบบข้าวปัดนะคะ ถ้ายังไงก็ แนะนำนะแนะนำนะคะ ขนมของไทยนะคะหาได้หาชิมในช่วงนะช่วงประเพณีของการตักบาตรเทโวนี่แหละค่ะนะคะ ชิมแล้วจะติดใจนะ ถ้าใครเรียกว่า ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะหนึ่งปีหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่งหน <laughs> เรียกว่ากินตามความเชื่อนะคะ ปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจังไรให้ออกไปนะคะ ก็เนี่ยเป็นขนมตามภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ว่า1 ปีมี1ครั้งนะคะ ได้กิน1ครั้งนะคะ